เอามาดูเรื่องทหารก่อนได้ไปขายของนะ เรื่องทหารเกณฑ์เนี่ยเมื่อวานเราเล่าไปแล้ว ล่ะคือทหารเกณฑ์ใน สังกัดอะไรวะภาค2อะไรเนี่ยนะ
ครับครับ
คือเราก็ด่ากันไปเช็ดเม็ดแล้วล่ะเพื่อนทหารฉันโทรมาเขาบอกฉันผมเข้าใจพี่บอกถ้าน้องเข้าใจพี่น้องต้องทำ คือเอาทหารเกณฑ์เข้ามาเนี่ย เงินเดือนทหารเกณฑ์เนี่ย10,000 บาทถูกหักเป็นค่าเสื้อชุดพลางค่าสมุนเสื้อยืดกางเกงชุดพลางค่าอาหาร แล้วก็ค่า หายเหวจิปาถะรวมทั้งค่าดูดซ่วมแล้วก็ค่า Wi-Fi
ดูดซ่วมสาธารณูปโภค Wi-Fi
ซึ่งเมื่อวานเรารายงานไปหมดละใช่ไหมคะทีนี้วันนี้เนี่ยคนเนี่ยเริ่มคือเมื่อวานข่าวมาตอนเย็นไอ้ค่า
ครับ
Wi-Fi คนเห็นแล้วมันอึ้งอ่ะคนมันอึ้งคนมันรู้สึกโหสงสารจับใจ
อืม
ลูกชาวบ้านเขา มาเป็นทหารเกณฑ์เงินเดือนเนี่ยน้อยมากเลย10,000 บาทถูกหักโน่นหักนั่นหักนี่หักนี่หักในสิ่งที่รัฐต้องให้เขา กองทัพต้องให้เขากองทัพก็ไม่ให้เขา การกินก็ไม่ดีการอยู่ก็ไม่ดีอุปโภคบริโภคก็ต้องซื้อเองจัดเองหาเองกระทั่งขี้เองยังต้องดูดเองอ่ะ ขี้เยี่ยวยังต้องดูดเอง Wi-Fi จะใช้มึงก็ต้องจ่ายเองคำถามคือ แล้วใครมันจะอยากไปเป็นทหารเกณฑ์ ในเมื่อมันลำบากลำบนขนาดนี้ เงินต่อเดือนก็เหลือน้อยนิดไม่พอใช้แม้แต่จะคิด จะส่งให้แม่ก็ไม่พอแต่ท่านหนีทหารเกณฑ์ไม่เป็นทหารเกณฑ์หรือไปจ่ายเงินให้สัสดีเอาใบสด43มาเราก็ยังอยู่ช่วยแม่ทำงานได้วันละ300ยังได้ 9,000 ไม่มีใครมาหักอะไรเรา400แล้วได้ 12,000 ไม่มีใครมาหักอะไรเรา กองทัพต้องรับเรื่องนี้ไปพิจารณากองทัพผิดเต็มๆผบ.ทุกเหล่าทัพเลยทบ.ทอ.ทร.พวกคุณนายพลน่ะคุณนายพลทั้งหลายเนี่ยผบ.ท่านคุยกับผบ.ดีกว่าผบ.ทบ.ผบ.ทร.ทอ.และสูงสุด ถามพี่4คนนี่เลย ไม่พี่สิเราใกล้กัน ฉันถามพวกคุณทั้ง4นี้เลย คุณเป็นทหารคุณจบเตรียมทหารในร้อยจปร.มาคุณไต่เต้าขึ้นมาเส้นทางเดินถนนที่จะเดินในค่ายเนี่ยไอ้เนนเนี่ยกับในพลมันต้องเดินคนละทางเลยถูกไหม ชนชั้นน่ะ การกินกันอยู่อ่ะไอ้เนนกับในพลเนี่ยมันยังกินคนละจานเลยไอ้นั่นยังกระจานข้าวหมาแต่ท่านในจานกระเบื้องพอร์ซเลนอย่างดีอาหารบนโต๊ะอย่างดีแล้วท่านเอาลูกเขาอะลูกชาวบ้านเขาอะ ลูกชาวบ้านเขาเลยลูกชายของเขาอะเราต้องยอมรับนะสังคมไทยรักลูกชายมากกว่าลูกสาวและยิ่งถ้ามันเป็นคนโตขึ้นมาแล้วก็โอ้ยเธอเอ้ย เอาลูกเขามาเลี้ยง แต่เลี้ยงแบบอย่างนี้เนี่ยอย่าทำมันเลย ถ้าท่านนายพลต้องโดนค่าดูดซ่วมอ่ะท่านนายพลจะว่ายังไง ท่านผบ.ถ้าโดนค่า Wi-Fi อ่ะท่านจะว่ายังไง พวกท่านน่ะสบาย สายน้ำที่ผ่านมาในชีวิตท่านเนี่ยมันเต็มไปด้วยทองคำ แต่สายน้ำที่ผ่านมาในชีวิตทหารเกณฑ์น่ะมันเต็มไปด้วยดินโคลน คุณไม่สงสารลูกชาวบ้านเหรอไม่รักมันเหมือนลูกตัวเองเหรอกองทัพไม่รักมันเหมือนลูกของกองทัพเหรอไม่เลี้ยงทหารเกณฑ์เหมือนลูกของกองทัพเหรอถ้าเลี้ยงมันไม่ได้ก็อย่าเอามันมาเลี้ยง อีกหน่อยพวกคุณก็ไปรบกันเอง มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ลูกหมาบางบ้านมันยังกินดีกว่านี้เลยมันยังได้ดูแลดีกว่านี้เลยเจ้าของมันซื้อเสื้อให้ใส่หาข้าวให้กินอ่ะลูกหมาลูกแมวบางบ้านน่ะถูกเลี้ยงซะดีประคบประหงมเป็นลูกในอก ไอ้นี่มันลูกชายของชาวบ้านเขาอะ เลี้ยงเขาดีไม่ได้ก็คืนแม่เขาไป ถ้าเลี้ยงลูกชายชาวบ้านเขาดีไม่ได้ก็คืนพ่อคืนแม่เขาไป
ครับ
แล้วตัวเองก็ไปเป็นทหารเกณฑ์ซะเองแล้วเอาลูกตัวเองมาเป็นทหารเกณฑ์ซะเอง ค่าประกันชีวิต330ก็เอา จัดหาของส่วนตัว 1,100 ก็เอาวอร์ม900ก็เอาพระชุดพราง 1,900 ก็ไม่ได้อยากใส่ชุดพราง กระเป๋า590ค่าเครื่องช่วยฝึกอุปกรณ์ทำความสะอาด990เครื่องดื่มน้ำแข็ง470ที่นี่ยังกินฟรีเลย รวมยอดหักแล้ว 4,584 จากเงินเดือน 10,990 เหลือเพียงเดือนละ 4,710 บาท มีค่าใช้จ่ายอื่นๆฝากทบ90ค่าศพอีก12 บาทออมสิน500บริจาค Wi-Fi 1,200 รวมหักอีก 1,802 เงินคงเหลือ 5,310 PX คือค่าต่างๆนานาเซ็นไว้ก่อน คือไม่มีอะไรที่มันทุเรศทุรังเท่ากับเรื่องนี้อีกแล้วในสังคมไทย พูดได้เลย
คำอธิบายที่ผ่านมาจากทั้งส่วนของแม่ทัพนะครับแล้วก็รวมทั้งจิรายุจากกลาโหมเนี่ย อธิบายว่านั่นคือใบเสร็จเก่า
เก่าหรือใหม่มันก็เกิดขึ้น
บินเก่า
ปัจจุบันมันมีไหมล่ะ
ใบสั่งเก่าแล้วก็อาจจะต้องมาพิจารณาการผู้พันสามารถตัดออกได้อะไรทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถชะล้างได้เลยนะครับ คำถามผมคือว่าใบเสร็จล่าสุดของคุณอยู่ตรงไหน คุณเอาใบเสร็จปีเดือนล่าสุดปีล่าสุดมาสิที่บอกว่ามันไม่เหมือนกันน่ะ ลองเอามาโชว์ดูหน่อยสิมีไหม และสิ่งต่างๆที่ว่าอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
คุณอยู่ในค่ายเดียวกัน
และนี่คือสิ่งที่เป็นหน่วยงานราชการที่ทำเรื่องงบประมาณอย่างผิดปกติสตง.ทำไมไม่เข้าไปตรวจล่ะครับ
ใช่
สตง.ตรวจทุกหน่วยงานไม่ใช่เหรอครับ เขาทำงบประมาณกันแบบนี้ได้ไหมที่จะเอาค่านู้นค่านี้ไปหักจากเบี้ยเลี้ยงของทหารเกณฑ์น่ะ เขาทำผิดไหม มันผิดวินัยไหม ผิดระบบบัญชีไหม ถูกไหมครับ อธิบายสิครับ ให้คนเข้าใจสิครับว่าหน่วยงานของท่านโปร่งใสหรือเปล่า หักไปหักมาเงินเดือนเหลือ 5,300 ตัวคูณมันเท่าไหร่อะครับทั้งประเทศเนี่ย
เออ
ตัวคูณมันกี่บาท
ใช
และ
่
ไอ้ค่าไฟค่าอะไรทั้งหลายคุณไปเบิกซ้ำซ้อนไหม คุณเอาบิลอีกใบไปเบิกอีกไหมแล้วคุณเอามาหักไอ้น้องๆพวกนี้เหรอ
อืม อืม
ผม
ดูการ์ตูนอันนี้ก่อน
ว่าระบบมันห่วยอย่างนี้มานานแล้ว
การ์ตู นพี่วัด
ครับ
เขียนการ์ตูนวันนี้ ภาพการ์ตูนมันสะเทือนใจมากเลยนะ ไปดูการ์ตูน
อืม
เตารีดลายพราง
ครับ
รีดสขาเรียบเชียวแก
อืม
เหงื่อตกเหงื่อแตกเลยพี่วัด
ครับ
บอกดูมันทั้งรีดทั้งไถอ่ะ เขาเขียนแคปชั่นคุณชัยวัฒน์ลิมวัฒนานนท์เขียนแคปชั่นว่าทั้งรีดทั้งไถ อายเขาไหมอ่ะ อายเขาไหม พี่นี่พี่บอกว่านายพลกับทหารเกณฑ์อยู่ในค่ายเดียวกันน่ะ เองส้วมเองอ่ะส้วมเองถึงกันใช่ไหม ถ้าทหารเกณฑ์มาเสียค่าดูดซ่วมนายพลก็ต้องเสียค่าดูดซ่วมด้วย
อืม อืม